สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอการลบเพื่อนที่ หลายๆคนพร้อมกันนะคะ ใครที่ ไม่อยาก ลบ เข้าไปแบบโปรไฟล์แล้วกดลบทีเดียวครั้งเดียวเนี่ย เรามาลบกันทีละหลายๆคนช่วยให้ประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะคะ โอเคเนาะขั้นตอนแรกก็จะให้ทุกคนดาวน์โหลดตัว ส่วนขยายของ Chrome นะคะ เราจะใช้ Chrome นะคะ แล้วก็เข้า link ใต้คลิปเลยนะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็น ส่วนขยายที่ชื่อว่า LOC ตัวนี้นะคะ กดเพิ่มเข้าไปเลย ทีนี้ก็เพิ่มส่วนขยายได้เลยนะคะ พอมันเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะ ทีนี้ก็มาตรงที่ เครื่องมือ Tool นะคะ Tool เนาะ เสร็จแล้วเลือกมาที่ Friend Remove นะคะ ตอนนี้เขาก็จะโหลดขั้นตอนของ เพื่อนของเรานะคะ เพื่อนใครเยอะนะคะ ก็จะโหลดเยอะหน่อยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็โหลดเพื่อนใน Facebook เรียบร้อยนะคะ เราจะต้องเข้า Facebook ไว้ใน Chrome ก่อนนะคะ มันถึงจะ เชื่อมต่อกับเพื่อนเราได้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราจะลบนะคะ ก็คือเลือกลบแบบนี้นะคะ ติ๊กเลยนะคะ คนที่เราไม่รู้จักหรือว่าเราไม่อยากเป็นเพื่อนนะคะ หรือถ้าเราอยากเลือกทั้งหมดก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าตรงนี้มันจะโชว์แค่10คนเนาะ จะโชว์แค่10คนนะคะ ถ้าเราอยากได้100คนเลยเนี่ย ให้มาตรงนี้นะคะ ต่อ1เพจเนาะ นี่นะคะ ก็จะมี100คนเลยนะคะ เป็นใครกันนะคะ ที่เราไม่รู้จักก็สามารถกดบายบายได้เลยนะคะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดบายบายนะคะ แล้วก็ unfriend เดี๋ยวเราลบสัก2คนนะคะ ลบคนที่เราไม่รู้จักนะคะ โอเคแล้วก็ลบแบบนี้นะคะ ก็จะลบไป หลายคนนะคะ ตามนี้ โอเค ใครที่อยากลองนำไปใช้นะคะ สามารถ ลองนำไปใช้ได้นะคะ ก็วิธีการมีดังนี้เนาะคร่าวๆนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ลบคลิกไม่กี่คลิกนะคะ ก็สามารถลบได้หลายคนแล้วนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ